ที่เหลือตามมาให้เบิดเลยครับ เทเทลงเลย ทีมงานดิ
มีโทรศัพท์ก่อน
มีอะไรที่อยู่ในแบบเก็บไว้ในโตของ ทางเพิ่นบ่ เงินทองเข็มขัดถอดออก นะครับผม พวกเข็มขัดขาดมีบ่
จะไปถวายพระเอาเงินออกนะ
เนี่ยครับ อีหยังกระซ้ำกะเอาออก ครับ